สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วนเหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ขอเสนอเรื่อง เจ้างูจงอางซ่อนตัว ในโพรงมืดนั้น เจ้างูจงอางกำลังซ่อนตัวอยู่ มันใช้กิ่งไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และหนาบังตัวมันจนมิดชิด พ่อ เราซ่อนตัวในนี้ก่อนเถอะนะ ลูกกบบอกกับพ่อกบ ได้สิลูก พ่อก็เหนื่อยเหลือเกิน พ่อกบเห็นด้วยหลังจากหนีเจ้าปูที่ตามพวกมันมาเพื่อทำร้าย พ่อ ในนี้คงไม่มีอันตรายกับเรานะ ลูกกบมองไปทั่วโพรงที่มีแต่ความมืด มันเห็นแต่กิ่งไม้ใหญ่หนึ่งท่อน พ่อ ไม่เห็นจะมีสัตว์ใหญ่อะไรเลย นอกจากกิ่งไม้นะลูก เราคงปลอดภัยแล้วนะ พักผ่อนกันก่อนเถอะ พรุ่งนี้เราจะได้มีแรงกันลูก พ่อกบบอกกับลูกกบให้นอนพักผ่อนกันอย่างสบายใจ ในระหว่างที่พ่อกบกับลูกกบกำลังนอนหลับกันอยู่อย่างสบาย เจ้างูจงอางมันเลื้อยออกมาช้าๆ จ้องมองดูเหยื่อของมันอย่างดีใจ พ่อ นั่นตัวอะไร ยาวๆ ลูกกบลืมตามาเห็นเจ้างูจงอาง มันตกใจมาก ตัวอะไรไม่มีนี่ ท่อนไม้ละสิ พ่อกบบอกทั้งที่ไม่ลืมตา มันเหนื่อยจึงอยากนอนพัก พ่อตื่นเถอะ นั่นมันงูนะ ลูกกบตกใจ ร้องบอกพ่อกบเสียงดังลั่นตัวสั่น ด้วยความกลัว เพราะงูเข้ามาใกล้ตัวมันแล้ว งูอะไรกันล่ะ ท่อนไม้ต่างหาก พ่อเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้ว นอนเถอะนอนเถอะ พ่อกบไม่ใส่ใจ ยังคงหลับตานิ่งอยู่ เสียงลูกกบเงียบไป จนพ่อกบชักสงสัย จึงลืมตาขึ้นมามองหาลูกของมัน ท่าน งู พ่อกบตกใจยิ่งนักเมื่อเห็นงูอยู่ตรงหน้า จากนั้นมาเสียงของพ่อกบก็เงียบไป เพราะเจ้างูจงอางได้กินพ่อกบเข้าปากไปแล้วนั่นเอง นิทานเรื่องนี้ เปรียบเทียบกับสุภาษิตไทยว่า ตบตา ตบตาหมายถึง หลอกล่อให้เชื่อใจ หลอกล่อให้เชื่อในสิ่งที่ทำให้เห็นทั้งที่ไม่ถูกต้อง ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ